ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 วันนี้เวลา 11:17 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 ณ อาคารกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มีมติเป็นเอกฉันท์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการศึกษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชานิติศาสตร์แก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารวมทั้งมีมติมอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีและผู้ทรงคุณวุฒิ3คน ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 1,389 คนพร้อมทั้งให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วถือว่าเป็นผู้มีปัญญาควรจะได้ระลึกและตระหนักถึงความสำคัญของการเสริมสร้างคุณลักษณะพื้นฐานของบัณฑิตอันจะช่วยให้แต่ละคนสามารถสร้างสรรค์ความผาสุกมั่นคงให้แก่ประเทศชาติได้กล่าวคือนอกจากจะต้องเป็นผู้มีความรู้ดีแล้วบัณฑิตยังต้องรู้จักตนเองรู้ว่าตนเองมีความสามารถและความถนัดในด้านใดมากน้อยเพียงใดและจะนำไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์แก่สังคมได้อย่างไร เมื่อออกไปทำงานจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจงานและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วนำความรู้ไปปรับใช้ให้เหมาะกับงานรวมทั้งใช้ในการแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งในการทำงานและการดำเนินชีวิตพร้อมกันนั้นก็ต้องรักในงานที่ทำมีความอดทนและสู้งานเพิ่มพูนความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตนอยู่เสมอเพราะการมีงานทำมีอาชีพคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดำรงชีวิตได้ในสังคมยุคปัจจุบันนอกจากนี้แต่ละคนยังต้องประพฤติตนเป็นพลเมืองที่ดีพร้อมที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยความมีน้ำใจเอื้ออาทรและจริงใจตลอดจนหมั่นเสริมสร้างทักษะในการสื่อสารกับผู้อื่นการบริหารเวลาและการปรับตัวเพื่อพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงหากบัณฑิตยึดมั่นในการเรียนรู้ตลอดชีวิตและตั้งใจเสริมสร้างคุณลักษณะที่กล่าวมานี้ให้ยิ่งกว้างขวางหนักแน่นขึ้นเสมอไปแล้วแต่ละคนก็จะสามารถประกอบอาชีพการงานเลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัวและดำเนินชีวิตให้บรรลุถึงความสำเร็จอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของประเทศชาติได้อย่างแน่นอน